ส่วนทางด้านของหน่วยงานภาครัฐและประชาชนในต่างจังหวัดต่างๆ ก็ร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงความอาลัย และกิจกรรมจิตอาสาถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความจงรักภักดีค่ะ ที่จังหวัดอำนาจเจริญสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญจัดกิจกรรมทำโบไว้อาลัยเพื่อแสดงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลไก่คำเครือข่ายสตรีและประชาชนชาวตำบลไก่คำและใกล้เคียงเข้าร่วมด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันสำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศทั้งทางด้านการส่งเสริมอาชีพการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมไทยการพัฒนาสังคมและชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนให้มีความมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญมีเป้าหมายที่จะจัดทำโบไว้อาลัยจำนวน 12,000 ชิ้นเพื่อส่งไปรวบรวมไว้ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานสำหรับใช้ในพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่วนที่ศาลาการเปรียญวัดภูสมนารามตำบลปางหมูอำเภอแม่ฮ่องสอนทางจังหวัดได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทางเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์จำนวน 93 รูปหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมในพิธี นอกจากนี้ทางด้านของโรงพยาบาลศรีสังวาลตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจัดโครงการฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานหรือว่า CPR และการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติรวมพลังแห่งความภักดีเนื่องในห้วงระยะเวลา 100 วันแห่งการสวรรคตสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเป็นการเสริมสร้างความรู้และทักษะการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานและการใช้เครื่อง AED รวมทั้งการสร้างความตระหนักและความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุฉุกเฉินได้อย่างถูกต้องและทันท่วงทีมีผู้นำชุมชนและลูกบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเข้ารับการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจำนวน 100 คนค่ะ